Tu t'appelles comment?
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าธุรกิจพิมพ์เสื้อสกรีนเสื้อตอนนี้ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ แล้วก็หลายคนก็เอาไป ประยุกต์ใช้ในงานเสื้อผ้าเสื้อกีฬานะครับ หรืองานพิมพ์ผ้าม้วน หรืองาน home decor ตกแต่งบ้านก็ทำงานได้หลากหลายมากนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ลูกค้าที่ทำงาน sublimation ประเภทนี้นะครับ ก็ต้องการความเร็ว เพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีตั้งแต่ลงเครื่องที่สอง เครื่องที่สาม เครื่องที่สี่นะครับ จนถึงลูกค้าที่ต้องการปรินเตอร์แบบ High Speed มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับโอกาสจากทาง Epson นะครับ ให้ทาง Inkspa เนี่ย มาเปิดตัว Epson F หนึ่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์ นะครับ หรือเรียกว่า F หนึ่งหมื่น นะครับ ที่ทาง Epson เนี่ยเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่แรกนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่เราจะมาทดสอบแล้วเรามาลองเล่นกันนะครับว่าปรินเตอร์ตัวนี้นะครับแบบ High Speed ของ Epson ตัวนี้ว่ามันดีกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Epson หนึ่งหมื่นสามสิบ ตัวนี้นะครับ หรือผมขอเรียกว่า Epson รุ่น F หนึ่งหมื่น ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่เหมือนกับ Epson ตัว F Series ในโมเดลก่อนๆ เพราะว่าตัว Epson ตัวนี้ได้นำตัว body ทั้งหมดเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งมาจากรุ่น Epson เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งเป็นปรินเตอร์ที่พิมพ์ผ้าระดับราคาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านนะครับ Epson F หนึ่งหมื่น ตัวนี้ก็เอา body หรือเทคโนโลยีหัวพิมพ์ทั้งหมดจากรุ่นนั้นมาใส่ใน Epson F หนึ่งหมื่น ตัวนี้ครับ หัวพิมพ์นะครับก็เป็นหัวพิมพ์ระบบ Precision Dot นะครับ ซึ่งมีความละเอียด หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าละเอียดกว่าปรินเตอร์ F เก้าสี่สามศูนย์ หรือ F หกสามสามศูนย์ ในอดีตของ Epson นะครับ ซึ่งมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าปรินเตอร์ตัวนี้มีความละเอียดมากขึ้นนะครับ มีจำนวนหัวฉีดนะครับถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย หัวฉีดนะครับ ซึ่ง มากกว่าปรินเตอร์รุ่นเก่าๆนะครับ หรือปรินเตอร์ยี่ห้ออื่นในตอนนี้ ถามว่ามีหัวพิมพ์เยอะแล้วดียังไง มีความละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วดียังไงนะครับ ก็บอกเลยว่าพอเราปริ้นมาเนี่ย งานก็จะละเอียดมากขึ้นนะครับ หรือหลายท่านที่เคยประสบปัญหาในงานประเภท gradient ไล่สีนะครับ หรืองาน halftone เนี่ยก็บอกเลยว่าปรินเตอร์ตัวนี้ทำได้ดีมาก หน้ากว้างนะครับ ตัวนี้ก็หน้ากว้างถึง เจ็ดสิบหก นิ้วนะครับ หรือ หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนนะครับ ก็สามารถ รองรับงานพิมพ์เนี่ยได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานผ้าม้วนนะครับ งานเสื้อกีฬา ผ้าม่าน หรือว่าจะเป็นงานตกแต่งบ้านต่างๆ ก็ไม่มีปัญหา ดังนั้นเนี่ยครอบคลุมงานผ้าทุกรูปแบบได้อย่างแท้จริงนะครับ มาพร้อมกับชุด feed ที่ปรับความสัมพันธ์กระดาษนะครับ ทั้งหน้าและหลังให้สัมพันธ์กันโดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นทำให้คุณสามารถรองรับกระดาษแบบ jumbo roll สามร้อย เมตร ห้าร้อย เมตรได้นะครับ โดยการพิมพ์ต่อเนื่อง เครื่องเนี่ยก็จะปรับ อัตราการ feed นะครับ แบบอัตโนมัติทั้งตอนที่ม้วนกระดาษใหญ่และม้วนกระดาษเล็กลงนะครับ ให้สัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ตัว dryer และฮีเตอร์นะครับ ก็ สามารถปรับความร้อนและสามารถทำให้กระดาษแห้งได้สัมพันธ์กับงานพิมพ์อย่างแท้จริงนะครับ ตัวฮีเตอร์สามารถปรับความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งทำให้คุณมั่นใจได้ว่าตัวกระดาษเนี่ยจะแห้งสนิทก่อนที่จะเข้าม้วนเก็บ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องความเร็วที่ทุกท่านกำลังมองหานะครับ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์เป็นปรินเตอร์ระบบ High Speed ได้อย่างแท้จริงนะครับ สามารถทำความเร็วได้ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้วยความเร็วระดับนี้นะครับ กับจำนวนหัวพิมพ์ สี่ หัวพิมพ์ ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องแบรนด์อื่นนะครับ ก็สามารถทำความเร็วได้มากกว่าและปริ้นได้จำนวนที่มากกว่าอย่างแน่นอน ชุดหมึกนะครับ เป็นหมึกขนาดกล่องละ สิบ ลิตรนะครับจำนวน สอง กล่องต่อ หนึ่ง สีนะครับ รวมทั้งหมดต่อ หนึ่ง ชุดนะครับ เป็น แปด กล่องสีละ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ปริ้นงานต่อเนื่องกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหมึกกันบ่อยๆ การดูแลรักษานะครับก็ง่ายนะครับ เพราะว่าคุณสามารถทำการดูแลรักษาเองได้ด้วยระบบ Self Repairing Service นะครับ ก็คือคุณสามารถดูแลเองได้ด้วยการเปลี่ยนหัวพิมพ์เองนะครับ หรือการเช็ดทำความสะอาดนะครับ คุณสามารถทำงานได้เองโดยไม่ต้องหยุดเครื่องหรือรอช่างมาทำให้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับควบคุมด้วยระบบ Epson Cloud Solution Port นะครับ ซึ่งสามารถดูแลหรือสั่งงานเครื่องปรินเตอร์เนี่ยได้จากทุกที่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ก็ทำให้คุณสามารถรู้การทำงานนะครับ และสถานะต่างๆของเครื่องพิมพ์ได้โดยที่อยู่ตรงไหนก็ได้ที่เรามีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Epson F หนึ่งหมื่นสามสิบ นะครับ ที่เรามานำเสนอให้ทุกท่านได้ เห็นตัวจริงกับตานะครับ ก็อยากบอกเลยว่าตัวนี้เป็นปรินเตอร์แบบ High Speed นะครับ ที่หลายคนมองหาอยู่นะครับ และก็ตอบโจทย์ลูกค้าหลายท่านนะครับ อาจจะต้องการเพิ่มกำลังความผลิต เพิ่มความเร็ว และต้องการคุณภาพงานและความละเอียดไปในตัว ตัวนี้บอกเลยได้ว่าตอบโจทย์ทุกท่านจริงๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเราก็จะหาโอกาสนะครับ ไปรีวิวตัวปรินเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ หรือเครื่องสกรีนเสื้อรุ่นใหม่ๆนะครับ ให้มาตอบโจทย์ความต้องการของท่าน และก็มาเป็นความรู้ดีๆสำหรับทุกคนนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามและกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ